กราบสวัสดีมิตรรักแฟนบอลและนักลงทุนทุกท่านด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสือวินทีเด็ดบอลเต็งครับ วันนี้เสือวินครับเริ่มต้นวันด้วยวันที่ 18 พฤษภาคม พศ 2566 ครับ วันนี้ครับเรามาวิเคราะห์คู่พรีเมียร์ลีกคู่หนึ่งครับระหว่าง เพื่อนครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านของไบรตันฟอร์มร้อนแรงในที่นี้ครับ ก็อีกคู่ครับจะเป็นทางด้านของยูโรป้าครับคู่นี้ครับระหว่างเซบีย่าครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเวนตุสครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันดีกว่าครับ
สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เข้าชมคลิปเสือวินทีเด็ดบอลเต็งครับสนใจทีเด็ดทุกวันแบบนี้สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้ครับที่ @tgssport หรือกดที่ลิงก์ description หรือใต้คอมเมนต์ได้เลยครับจะมี QR code แปะตรงหน้าจอก็สามารถ สแกน QR code เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยครับมีบินทีเด็ดส่งถึงเพื่อนๆทุกวันนะครับมาลุยด้วยกันนะครับกับครอบครัว @tgsport นะครับผม และก่อนจะไปวิเคราะห์บอลวันนี้ฝากเพื่อนๆให้กำลังใจเสือวินหน่อยนะครับโดยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งที่ช่องของเราด้วยนะครับ
ลุยกันที่คู่แรกครับระหว่างนิวคาสเซิลกับไบรตันโฮฟอาลเบียนครับคู่นี้ครับเตะในเวลา 01:30 น.ครับ
มาดูตารางคะแนนทางด้านนิวคาสเซิลกันนิดนึงครับตารางคะแนนครับนิวคาสเซิลครับอยู่ในอันดับที่3ครับ ฟอร์มก็ถือว่าดูดีครับมีอยู่66คะแนนครับปีนี้ถือว่าเป็นปีของเขาจริงๆครับนิวคาสเซิล ได้ผู้จัดการทีมคนใหม่ได้หัวเฮดคนใหม่ก็ถือว่า ดูดีครับนิวคาสเซิลปีนี้ทำผลงานได้ในปีนี้66คะแนนครับก็เป็นผลงานที่น่าชื่นชมสำหรับนิวคาสเซิลครับ
ดูตารางคะแนนทางด้านของไบรตันครับเล่นไป34นัดครับมีอยู่58คะแนนครับก็ ยังอยู่ในโซนของพื้นที่ยุโรปอยู่ครับสำหรับไบรตัน ก็น่าจะมีลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่ได้แล้วครับน่าจะได้มากสุดก็คือพื้นที่ยุโรปครับก็ถ้าฟอร์มร้อนแรงอย่างนี้ ชนะทางด้านของ นิวคาสเซิลครับถ้าชนะได้ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะ ลุ้นพื้นที่ยุโรปครับเพราะว่าจากตามตูดมาก็จะเป็นทางด้านของแอสตันวิลล่าสเปอร์เบรนท์ฟอร์ดก็อาจจะมีลุ้นครับก็ เอาใจช่วยทางด้านของไบรตันครับ ดูทางด้านราคาแฮนดิแคปกันดีกว่าครับ คู่นี้ครับราคาแฮนดิแคปครับเปิดมาให้ราคาปอๆครับก็เป็นทางด้านของนิวคาสเซิลครับต่อทางด้านของไบรตันครับ ก็เป็นที่ น่าจะรู้กันอยู่ครับ เพราะว่านิวคาสเซิลครับถือว่าเป็นทีมที่ปีนี้ครับฟอร์มเขาดีกว่าไบรตันอยู่ ถือว่าสำหรับผมนะ สำหรับผมให้ อยู่ไม่เยอะมากครับ เพราะว่าไบรตันจะเป็นทีมที่คนมักจะเห็นว่าเขาอะ ฟอร์มดีเล่นดีกับทีมใหญ่ แต่เวลาเขาทีมเจอทีมกลางตารางทีมที่อยู่หลังเขาอย่างเงี้ยเขาจะเป็นทีมที่ค่อนข้างจะไปติดทางเสมอมากกว่า จะเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลครับที่เก็บชัยได้มากกว่า ก็เลยจะเป็นทีมต่อครับราคาต่ออยู่ที่ปปครับคู่นี้ก็ เอาใจช่วยทางด้านนิวคาสเซิลครับเสือวินทีเด็ดครับขอฟันธงไปที่นิวคาสเซิลครับต่อทางด้านของ ไบรตันครับ แล้วก็มาดูทางด้านราคาสูงกันนิดนึงครับ สูงต่ำคู่นี้ครับทางด้านเสือวินครับ ฟันธงไปให้ที่กว่า3ครับก็ น่าจะต้องยิงให้มากกว่า3ลูกครับแต่ผมความรู้สึกครับคู่นี้ ราคาน้ำสูงต่ำก็ถือว่าให้มาเยอะเกินไปครับคู่นี้ครับผมฟันธงไปให้ที่ ต่ำครับต่ำคู่นี้ครับก็ นั่นแหละครับต่อทางด้านของนิวคาสเซิลครับแล้วก็ ไป ต่ำติดต่ำคู่นี้ดีกว่าครับฟันธงครับมาดูทางด้าน head to head กันนิดนึงครับก็ head to head ครับคู่นี้ครับจะหนักไปที่เจ้ากันมากกว่าครับก็ head to head ครับคู่นี้สกอร์ถือว่ามีสกอร์ตลอดครับก็ การเอาชนะของนิวคาสเซิลไป1ครั้งและการเอาชนะของ ไบรตันไปก็ถือว่าคู่นี้ครับสลับกันแพ้สลับกันชนะครับสกอร์ก็ค่อนข้างที่จะมีสกอร์ครับคู่นี้ดู5นัดหลังสุดของนิวคาสเซิลกันนิดนึงครับนิวคาสเซิลครับ5นัดหลังสุดครับชนะไปได้3ครับเสมอ1และแพ้ไป1ครับฟอร์มค่อนข้างที่จะดูดีมากครับสำหรับนิวคาสเซิลจะมีการไปบุกเสมอกับลีด 2-2 ครับแล้วก็เปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอลไป 0-2 ครับ ด้วยการถล่มเวสต์แฮมไป 1-5 ครับและไปบุกให้ ชนะเบรนท์ฟอร์ดครับไป 1-2 ครับ ดูทางด้าน5นัดหลังสุดของไบรตันครับ5นัดหลังสุดของไบรตันครับทำผลงานได้อย่างร้อนแรงทีเดียวครับชนะไป3แพ้ไป2ถือว่าผลงานดีนะครับสำหรับทีมกลางตารางอย่างไบรตัน ก็ จะมีการบุกไปชนะทางด้านอาร์เซนอลถึงถิ่นครับ 3-0 ต่อด้วยการเปิดบ้านแพ้กับเอเวอร์ตันครับทีมท้ายตารางที่กำลังจะลุ้นตกชั้นครับแล้วก็จะมีทางด้านของการเปิดบ้านเอาชนะให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไป 1-0 ครับต่อด้วยการเจ้าให้กับเบรนท์ฟอร์ดไป 3-3 แล้วก็เอาชนะบอมมัดไป 2-0 ครับผลงานถือว่าดีมากครับสำหรับไบรตันขยับไปดูทางด้านผู้มาเยือนดีกว่าครับ
ไบรตันครับมาในระบบ 4-2-3-1 แผนเดิมของเขาครับ ผู้รักษาประตูครับเป็นสตีล กองหลัง 4 คนครับเป็นวิสดังครับกัปตันทีมของเราจับคู่กับทางด้านของโควิลครับ แบ็กซ้ายครับเป็นทางด้านของไกเซโดครับส่วนแบ็กขวาครับเป็นทางด้านของเอสตูปิยานครับก็ขยับมาดูทาง CDM ของเราดีกว่าครับ M คนแรกของเราครับเป็นพาคาโค้ดครับ จับคู่กับทางด้านของบิลลี่กีมอร์ครับขยับมาดูทาง กองกลาง3คนครับจะเป็นทางด้านของแมตต์อลิสเตอร์ครับมิโตมะแล้วก็บัวนานอตเต้ครับขยับมาดูทางด้านข้างหน้าครับเป็นเฟอร์กูสันครับก็หัวไบรตันครับก็ถือว่ามีฟอร์มที่ค่อนข้างจะร้อนแรงมากครับในปีนี้ก็แมตช์ล่าสุดก็เพิ่งชนะอาร์เซนอลไปในสกอร์ 3-0 ครับถือว่าพลิกล็อกเซียนปากกาหลายๆท่านครับสำหรับไบรตันชุดนี้ ครับ ก็ไปดูที่นักเตะของนิวคาสเซิลครับ11ตัวจริงนิวคาสเซิลครับระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูครับเป็นนิกโปรบครับเอ็ดดี้ฮาวครับได้จัดตัวผู้เล่นได้น่าสนใจครับของหลังครับเป็นทางด้านของสวินบอตแมนครับทางด้านของฟาบีอาแชร์ครับทางแบ็กซ้ายครับเป็นแดนเบิร์นและแบ็กขวาเป็นคีเลนเทปเปียครับ เทียบมาดูทางกองกลาง3คนครับเริ่มจากกิสมาเลสครับต่อด้วยวิลล็อกครับแล้วทางด้านขวาเป็นโอลินตันครับขยับมาดูทางด้านกองหน้า3คนครับเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักครับทางด้านกลับขวาเป็นมิเกลอาเมรอนครับส่วนกองหน้าเป็นวิลสันครับก็ ทางด้านที่3ของเราอย่างนิวคาสเซิลครับฟอร์มก็ค่อนข้างที่จะดูดีครับก็จะมีขยับบางตัวครับที่มีอาการบาดเจ็บอาจจะยังไม่ได้ลงในนัดนี้ครับทางด้านของเซบีย่าครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเวนตุสครับก็คู่นี้ครับมาดูตารางคะแนนของลาลิก้าสเปนกันนิดนึงครับตารางคะแนนในลาลิก้าครับเซบีย่าครับเล่นไป34นัดมีอยู่47คะแนนครับก็ถือว่าผลงานในลีกของเซบีย่าไม่ค่อยดีนักครับอยู่ในอันดับ10ก็ปีหน้าก็น่าจะไม่ได้ไปยูโรป้าครับถ้วยที่เขา นั้น รักและนักหนามากครับเอามาดูคะแนนทางด้านของยูเวนตุสครับศึกซีเรียอากันนิดนึงครับยูเวนตุสครับอยู่ในอันดับที่2ครับทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีครับเล่นไปหา35นัดครับมี69คะแนนก็ผลงาน5นัดหลังสุดก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ ดีครับก็ยูเวนตุสครับมีสิทธิ์ที่จะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกชัวร์ๆครับสำหรับยูเวนตุส สำหรับราคาแฮนดิแคปครับคู่นี้ครับ ทางเว็บไซต์ครับเปิดมาให้ที่เซบีย่าครับต่อทางด้านของยูเว่ครับก็เป็นที่รู้กันครับสำหรับบอลถ้วยของเซบีย่าครับก็ต่อทางด้านของยูเว่ไป 0.25 ครับก็ เป็นที่น่าพอใจสำหรับผมนะเพราะว่าเซบีย่าเนี่ยฟอร์มดีกว่ายูเว่อยู่แล้วในเรื่องของเลขแรกแล้วก็ภาพรวม ต่างๆถึงยูเวนตุสในลีกเขาจะอยู่อันดับที่2ก็ตามแต่สำหรับบอลถ้วยยูโรป้านี่ต้องยกให้เขาจริงๆครับสำหรับเซบีย่า ก็คู่นี้ครับสูงต่ำอยู่ที่ 2.2.5 ครับก็เป็นสูงต่ำที่มีสกอร์กันแน่นอนครับก็ ทางด้านเปิดมาราคานี้ถือว่าผมจะให้ไปทางต่ำมากกว่าพอดูจากเลขแรก และดูจาก head to head ที่ผ่านมาครับคู่นี้ครับจะยิงกัน ไม่ต่ำกว่า 1-2 ลูกแค่นั้นแหละครับและเปิดมาแค่ 2.2.5 ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมากพอสมควรครับ ก็ไปทางต่ำครับแล้วก็ต่อทางเซบีย่าครับเสือวินฟันธงครับมาดู head to head คู่นี้กันนิดนึงครับคู่นี้ครับเสมอกันไป2ครั้งยูเวนตุสชนะไป2และเซบีย่าชนะไป1ครั้งครับก็ผลงานใน head to head คู่นี้ครับถือว่ามีสกอร์กันอยู่แล้วครับ เริ่มจากการที่ตุสครับจะมีราศีทางด้านของปีเก่าๆครับที่ยูเว่จะมี ราศีที่ดูดีกว่าอยู่แล้วครับสำหรับยูเวนตุสครับส่วนเซบีย่าครับในปีนี้ก็ถือว่าบอลถ้วยของเขานี่ก็ต้องยกให้เขาจริงๆครับสำหรับเซบีย่า5นัดหลังสุดของเซบีย่าครับ5นัดหลังสุดครับ การเอาชนะในเรอัลบายาโดลิดครับไป 3-0 ครับต่อด้วยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเอาเสมอทางด้านของยูเวนตุสไป 1-1 ครับต่อด้วยการเปิดบ้านเอาชนะให้กับเอสปันยอนครับไป 3-2 ครับต่อด้วยการเปิดบ้านแพ้ให้กับ จิโรนาครับไป 2-0 ครับปิดท้ายด้วยการไปเยือนให้กับสโมสรฟุตบอลกาดิชครับไป 2-0 ครับก็ถือว่าฟอร์มไม่ดีนะครับในลาลิก้าสเปนของเซบีย่าครับลุ้นบอลถ้วยยุโรปถ้วยเดียวเลยครับสำหรับเซบีย่าดู 5 นัดของยูเวนตุสครับก็ยูเวนตุสครับ เล่นไปทั้งหมด 5 นัดครับปรากฏว่าชนะไปถึง 3 เสมอไป 2 ครับยูเวนตุสครับเริ่มจากการเอาชนะทางด้านของเคโมนิเซ่ครับไป 2-0 ครับต่อด้วยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับที่เสมอในเลกแรกไป 1-1 ให้กับเซบีย่าครับ ต่อด้วยการ เอาชนะทางด้านอาตาลันต้าครับไป 2-0 ครับ และต่อด้วยการเปิดบ้านเอาชนะนีโอเนสปอร์ติวาเลเช่ครับก็ชื่อนี้ครับสโมสรที่อ่านยากสำหรับผมมากครับ และก็เป็นทางด้านของโบโลญญาครับที่เสมอในบ้านของโบโลญญาไป 1-1 ครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของยูเวนตุสก็ถือว่า ดีครับ ในเลกแรกก็
เซบีย่าครับที่นำไปก่อนถึง 1-0 ครับกลับมาโดนยูเวนตุสครับที่ โกงความตายครับนาทีเกือบสุดท้ายครับเสมอมา 1-1 ครับด้านของเซบีย่าครับจัด 11 ตัวจริงผู้เล่นที่ถือว่า ไม่แตกต่างจากชุดเดิมเท่าไหร่ครับมาในระบบ 4-2-3-1 ครับจะเป็นทางด้านของบูนูครับเป็นผู้รักษาประตูครับกองหลัง 4 คนครับจะเป็นทางด้านของกูเดนครับจับคู่ของเบนครับแบ็กซ้ายครับเป็นอากูน่าส่วนแบ็กขวาเป็นนาวาสครับขยับมาดูทางด้านมิดฟิลด์2คนครับก็จะเป็นทางด้านของอีวานลาคิติชครับจับคู่กับ เปริสครับ ก็ขยับมาดูทางด้านหน้า3คนครับเป็น ตอเรสครับจับคู่กับโอแคมโปสครับส่วนทางซ้ายครับเป็น สวาเตียล่าครับชื่อนี้อ่านยากจริงๆครับส่วนกองหน้าครับเป็นทางด้านของอีซุสอันยูยูลี่ครับก็ชื่อนี้ก็อ่านยากเหมือนกันครับก็สำหรับเซบีย่านัดก่อนในเลกที่1ก็ถือว่าทำฟอร์มได้อย่างค่อนข้างที่จะพอใจครับชนะไป1ในบ้านของยูเวนตุสครับก็ ฟอร์มของเซบีย่าครับถ้วยนี้ยูโรป้าครับเขาจองอยู่แล้วครับสำหรับเซบีย่าก็ไม่มีอะไรพลิกโผครับเซบีย่าก็น่าจะคว้าชัยในแมตช์นี้ได้ครับ ดูทางฝั่งผู้มาเยือนครับ ยูเวนตุสครับจะมาในระบบ 3-3-2-1-1 ครับหรือ 3-3-2-2 ครับเหมือนกันนั่นแหละครับผู้รักษาประตูครับจะเป็นเชสนี่ครับข้างหลัง3คนครับจะขยับทางด้านของบูนุชชี่ครับมาเป็นทางด้านของกาติดครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านดานิโลครับแล้วก็ซานโดครับขยับมาดูทางด้านกองกลาง3คนครับจะเป็นทางด้านของฟิลิปคอสติดครับ โลคาเตอรี่ครับต่อด้วยทางด้านของ คาวันโยครับขยับมาดูทางด้านกองกลาง2คนครับเป็นลาบิโอครับจับคู่กับฟามิโอมิเลติครับมาดูทางด้านข้างหน้าต่ำครับจะเป็นทางด้านของดิมาเรียครับส่วนกองหน้าเป้าของเราครับจะเป็นวิลาโควิชครับก็ยูเวนตุส ถ้าอยากจะชนะครับก็ต้อง ทำผลงานฟอร์มที่เก่งที่สุดสำหรับเขามาครับ ก็ถ้า ยูเวนตุสครับอยากจะไปเล่นนัดชิงก็ต้องเอาชนะทางด้านเซบีย่าให้ได้ครับ ก็อยู่ในช่วงสุดท้ายนะครับของเสือวินทีเด็ดบอลเต็งนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วกดติดตามที่ช่องของเราด้วยนะครับอาจจะมีอัปเดตมากมายนะครับอาจจะขยายช่องทางอื่นไปในช่องของ TikTok แล้วก็ Facebook นะครับฝากกดติดตามด้วยครับและอย่าลืม LINE แอดของเราครับ TG Sport นะครับกดที่ลิงก์ description หรือใต้คอมเมนต์ได้เลยครับหรือใครจะกด QR Code ข้างหน้าก็ได้ครับขอบคุณครับ